ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับ SEMI LAB นะครับทางช่อง YouTube เช่นเดิมเช่นเคยนะครับ หลังจากที่ได้นำเสนอเรื่องการบัดกรีไปแล้วนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อบัดกรีไปแล้วหากเราต้องการถอนบัดกรีนะครับหรือนำอุปกรณ์นะตัวที่เราติดตั้งเข้าไปแล้วออกมานะไม่ว่าจะเป็นการปรับเปลี่ยนเบอร์ของอุปกรณ์หรือการตรวจซ่อมนะครับ เราก็สามารถที่จะ ทำการแก้ไขงานได้นะครับ โดยอุปกรณ์ที่ผมจะกล่าวถึงในวันนี้นะครับ ก็จะต้องใช้ นะเจ้าตัว นี้นะครับ เรียกว่า ลวดซับตะกั่วแต่ว่าในที่นี้เราจะต้องมีเจ้าตัวน้ำยาประสานนะครับ มาใช้งานร่วมด้วยนะเดี๋ยวผมนำมาสาธิตให้ดูนะครับ ตัวนี้นะครับมาแล้วนะครับ <coughs> นะ การถอนบัดกรีนะครับ นอกจากจะใช้ที่ดูดตะกั่วนะที่ผมได้เคยนำเสนอไปแล้วตัวสีฟ้าๆนะครับนะยังสามารถใช้เจ้าตัวลวดซับตะกั่วตัวนี้ได้นะครับ ขอตัดปลายออกก่อนนะครับ คือ ข้อ ดีของตัวนี้ก็คือว่า ราคามันอาจจะไม่แรงนะครับแต่ถ้าเป็นที่ดูดตะกั่ว เช่นของยี่ห้อแฮกโคนะก็จะราคา 300 บาทนะครับ300 บาทขึ้นไปนะ จะให้ดูใกล้ๆก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะซูมนะครับ ว่า เขาจะสามารถ ซับนะลวดซับตะกั่วนะครับ ชื่อของเขา ตัวนี้นะ ลวดซับตะกั่ว ชุบน้ำยานะครับ แล้วก็หัวแรงให้ร้อนนะครับ ก็ นำไป แปะลงนะครับ จุดที่เราต้องการซับตะกั่วนะครับ แต่ว่ามันจะซับตะกั่วได้ก็คือเราจะต้อง ใช้หัวแรงเนี่ย ใช้ลวดซับแปะลงไปก่อนนะครับ แล้วก็ตามด้วยหัวแรงนะครับ ค่อยๆซับออกนะครับ ผมลืมให้ดูว่าจะถอดอุปกรณ์ตัวไหนหาตัวที่อยู่ข้างนอกก็แล้วกันนะจะถอดไดโอดตัวนี้นะครับไดโอดตัวนี้ ไม่ใช่ไดโอดนะครับ ตัวนี้เป็น ซีเนอร์นะครับ แต่มันไม่มั่นใจนะ แต่ที่เขียนก็คือ ZD 12 โวลต์ตัวนี้เป็นซีเนอร์ แต่ว่ามันจะเป็นซีเนอร์หรือเป็นไดโอดนะเราก็ต้องดูที่เบอร์อีกทีหนึ่งนะครับ นะเพราะบางที บริษัทนะผู้ผลิตผู้ออกแบบก็มีการ เปลี่ยนแปลงนะครับในการใส่อุปกรณ์ นะ เข้ามาในบอร์ดนะครับตามวัตถุประสงค์ของการใช้งานนะบอร์ดบางบอร์ดเนี่ย นะถูกออกแบบมาให้สามารถใช้งานได้ หลากหลายงานในบอร์ดเดียวแต่ว่า จะสามารถใช้งานได้ก็ขึ้นอยู่กับการนำอุปกรณ์นั้นมาใส่เข้าไปนะครับนะว่าใส่ตัวนี้ ให้บอร์ดนี้ทำหน้าที่นี้ถ้าใส่ ตัวนี้ให้บอร์ดนี้ทำหน้าที่นี้นะ ไม่ค่อย work เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนน้ำยาประสานดูนะครับ ลองเปลี่ยนน้ำยาประสานดูแป๊บหนึ่งนะครับ มาแล้วนะครับ เดี๋ยวลองใช้ดูนะครับเมื่อกี้ เป็นคนละ ยี่ห้อนะครับ เอาตัวที่เคยใช้ดีกว่า เกิดอะไรขึ้นยังไม่มั่นใจนะครับเมื่อกี้ เปลี่ยน น้ำยาประสานนะครับ ซูมเข้าเหมือนเดิมนะครับ เพื่อที่จะให้ ได้ดูชัดๆนะครับอุปกรณ์ตัวนี้นะครับ ZD 12V เนี่ยตัวนี้ จะถอดนะครับ เหมือนเดิมครับ ชุบน้ำยาประสานนะครับ ชุ่มๆนะ แต่ว่ามันจะเป็นครีมนะครับ นะมันจะละลายก็ต่อเมื่อโดนความร้อนนะครับ นี่น่าจะ work ถ้าประมาณนี้นะครับ เห็นไหม ก็จะมีตะกั่วนะครับ มาติดอยู่ที่เจ้าลวดซับ นะที่แผ่นวงจรพิมพ์ของเราตรงนี้ตะกั่วก็จะหายไป นะแต่ว่ามันก็ยังมีส่วนที่เป็น ส่วนที่ยังติดกับขาอุปกรณ์นะครับ เราก็ ชุบน้ำยานะครับแล้วก็ ซับอีกรอบนะครับเลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าไอ้เจ้าพื้นที่รอบๆเนี่ย ขาอุปกรณ์เนี่ย ตรงนี้นะครับ จะมองเห็นนะครับขาที่ไม่ได้เชื่อมต่อนะแล้วก็ใช้ปลายหัวแรงเนี่ย เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับใช้ปลายหัวแรงกดลงไปนะครับ ยุบขาอุปกรณ์ก็จะยุบตัวลงไปนะครับ นะผลักต่อเลยนะครับ นะประมาณนี้ นะ นี่ ก็เหลืออีกฝั่งหนึ่งครับฝั่งหนึ่งนะครับ นะ อาจจะใช้ลวดซับตะกั่วเนี่ยซับตะกั่วออกก็ได้หรือถ้าจะประหยัดนะครับหรือถ้าจะประหยัดนะ ก็สามารถ ฝั่งนี้มันหลุดแล้วใช่ไหม ฝั่งนี้มันหลุดแล้วเราก็ ง้างตัวอุปกรณ์ออกมาแล้วก็ สามารถ ให้ความร้อนกับ ตรงขาอุปกรณ์อีกฝั่งหนึ่งก็จะหลุดหล่นออกไปเลยนะครับ นี่ หล่นออกมาแล้วนะครับ ตัวอุปกรณ์แต่ร้อนนะครับ ร้อนนะ ร้อนมือเลยนะครับนี่ ก็จะเป็นการถอดเจ้าตัวอุปกรณ์นะครับ ออกมาได้แล้วนะครับถอดอุปกรณ์ออกมาได้แล้ว นะโดยที่จุดบัดกรีนะครับ นะจุดบัดกรีของเราก็จะ อย่างที่เห็นนะครับ ขอใช้ปลายหัวแรงชี้ก็แล้วกันนะครับตรงนี้นะ แล้วก็ตรงนี้นะครับเห็นไหม เราก็สามารถถอดอุปกรณ์ออกได้แล้วทีนี้เราก็เปลี่ยนอุปกรณ์นะที่พังชำรุดเสียหายหรือ ที่เราต้องการเปลี่ยนแปลงค่าเนี่ย นะครับแล้วก็ ใส่เข้าไปได้เลยนะครับง่ายๆสไตล์ SEMI LAB นะครับนะใครอยากเรียนรู้เรื่องอิเล็กทรอนิกส์นะเรื่องราวเกี่ยวกับพลังงานโซลาร์เซลล์เกี่ยวกับการประกอบแบตเตอรี่แพ็คนะครับก็สามารถกดติดตามได้ทางนะช่อง YouTube ก็คือช่อง SEMI LAB ที่ท่านกำลังติดตามรับชมอยู่ขณะนี้ครับผม